สวัสดีปีใหม่ปี 2567 นะคะทุกคนในวาระดีถีขึ้นปีใหม่นี้ แฟรงค์ขออวยพรให้ผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความสุข สมความปรารถนาร่ำรวยเงินทองตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะคะ และวันนี้ขึ้นปีใหม่ทั้งทีนะคะ แฟรงค์ก็เลยอยากจะเบิกฤกษ์พาทุกคนไปทำบุญไหว้พระนะคะ ในวัดที่มีอุโบสถเก่าแก่นับร้อยปีเลยนะทุกคน ซึ่งแฟรงค์เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะยังไม่ทราบเนาะว่าในจังหวัดนครราชสีมา มีวัดที่มีโบสถ์เก่าแก่อย่างนี้อยู่ด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าไหม เนาะไปค่ะ go และตอนนี้นะคะแฟรงค์อยู่ที่วัดใหม่อัมพวันเนาะวัดใหม่อัมพวันเนี่ยจะตั้งอยู่ในตัวเมืองนครราชสีมาเลยนะคะ จะอยู่ตรงถนนสามแยกสามแยกของถนนสืบสิริตัดกับถนนมุขมนตรีเนาะทุกคนก็คืออยู่ในโซนใจกลางเมืองเลยนะคะ ด้านหลังของแฟรงค์ก็คือเป็นอุโบสถเก่าแก่ อันเนี้ยที่หาข้อมูลมาคือเขาสร้างในช่วงต้นสมัยรัตนโกสินทร์นะคะราวๆปีพุทธศักราช 2325 จนถึง 2350 ช่วงระหว่างนี้เนาะเป็นอันเนี้ยถือเป็นอุโบสถเก่าแก่นะ มีอายุ100กว่าปีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ โอ้บนซุ้มบนประตูนะคะเขาก็จะมีทำเป็นตัวนูนเนาะบอกพุทธศักราชปีพศที่มีการปฏิสังขรณ์ไว้นะคะ โดยอุโบสถนี้คือปฏิสังขรณ์ตอนปีพุทธศักราช 2463 แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็คือเนี่ยเขาก็ยังคงรักษาไว้แบบเดิมตั้งแต่ปี 2463
ก็คือบูรณะมาแล้วรอบหนึ่งเนาะ
ใช่ หลังจากที่สร้างตอนปี 2325 นะคะ ตัวอุโบสถนะคะ ด้วยความที่เขามีความเก่าแก่100ปีเนาะแต่เขาก็ยังคงเอกลักษณ์ ซึ่งสถาปัตยกรรมของเขาอะก็คือเป็นฝีมือของแถบแบบชาวโคราชเลยเนาะที่แบบคงอนุรักษ์ไว้นะคะ ตัวซุ้มประตูอะทุกคนเขาก็จะมีแกะสลักเป็นรูปแบบลอยนูนขึ้นมานะคะ มีเทพนม มีองค์พญานาคอย่างนี้คือสวยงามนะ แต่คือเท่าที่ดูอะก็รู้เลยว่ามีความเก่าแก่จริงๆเนาะ ขนาดประตูอุโบสถอะยังเป็นประตูไม้เก่าเลยทุกคนเนี่ย มาดูดิ อันนี้เป็นไม้เก่านะ เป็นไม้เก่าเลย เดี๋ยวเราขอ ไหว้พระขอพรกันก่อนนะคะ อันนี้ ด้านนอกอุโบสถนะคะ ตรงรอบหน้าต่างอ่ะทุกคนเขาก็ปั้นเป็นรอยนูนอย่างนี้ ข้างบนจะเป็นพระยาครุฑนะคะ นี่แล้วข้างล่างเขาก็ปั้นเป็นตัวอุบะ อันเนี้ยตัวอุโบสถอะค่ะเหมือนเขาตั้งใจทำให้เห็นเลยเนาะว่าข้างในจะเป็นอิฐแดงอย่างเงี้ยเนาะ นะเขาจะทำ หลังคาข้างบนก็ยังเป็นหลังคาไม้เดิม ที่บอกว่าอุโบสถนี้มีอายุราวๆ100 ปีอ่ะเพราะว่าอุโบสถเนี้ยค่ะเขาบอกว่าสร้างขึ้นในตอนต้นของสมัยรัตนโกสินทร์เนาะราวๆช่วงพุทธศักราช 2325 ถึง 2350 ช่วงนี้ก็เลยมีอายุใช่100 กว่าปีแล้วทุกคนอุโบสถนี้นะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาหรืออะไรตั้งใจก็ได้ตั้งใจมาขอพรพระในอุโบสถเก่านี้นะคะ ก็มาได้ที่วัดใหม่อัมพวันนะคะ อ๋อ นี่ไงที่เขาบอกว่า รอยประตูรอบๆประตูอ่ะข้างบนเขาก็ทำเป็นรูปนูนคือเทพพนม อันนี้คือเขาเรียกว่าเทพพนม ที่วัดใหม่อัมพวันที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะอุโบสถเขาจะไม่ใหญ่มากเนาะแต่ก็เก่าแก่มากราบไหว้ได้เพราะว่าองค์พระพุทธรูปข้างในอ่ะก็เป็นองค์พระเก่าแก่นะ เพราะว่าหลวงพี่ที่วัดเนาะท่านก็แนะนำว่าโยมโยมเข้ามาไหว้พระเก่าแก่ที่อุโบสถเก่าหรือยังเราก็เลยทราบว่าอ๋ออุโบสถเก่าตรงนี้คือมีอายุเป็นแบบ100 กว่าปีแล้วอะ
อืม
สำหรับที่นี่นะคะเข้ามาไหว้พระขอพรปีใหม่กันได้นะจ๊ะไปเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันไหมคะ
โอเคครับ
บายจ้าเดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไปนะคะ go ตอนนี้นะคะแฟรงค์อยู่ที่วัดหมื่นไวยเนาะเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีโบสถ์เก่าอายุเป็นร้อยร้อยปีนะคะที่เนี่ยโบสถ์เขาจะเก่าคืออายุกว่า300 กว่าปีอะคือเก่ากว่าโบสถ์เมื่อกี้ที่เราไปมาอีกนะทุกคนวัดหมื่นไวยนะคะจะตั้งอยู่ ก็เป็น ยังถือว่าเป็นยังเป็นเขตในเมืองอยู่ไหมตรงเนี้ย
ชุมชน ใช่
ยังถือว่าเป็นเขตในเมืองนะคะแต่ก็จะออกมานอกเขาเรียกว่านอกด่านโคราชเนาะสมัยก่อนเนี่ยอันเนี้ยคนที่เขาคุมอ่ะจะชื่อขุนหมื่นไวย อ่ะแล้วแฟนก็เลยเดานะวัดก็เลยชื่อตำบลชื่อหมู่บ้านชื่อวัดก็เลยเป็นชื่อหมื่นไวยอย่างนี้เนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูโบสถ์กลางน้ำกันค่ะ เขาเรียกว่าจุดเด่นของโบสถ์เก่าที่นี่นะคะ จะเป็นโบสถ์กลางน้ำเนาะ จะตั้งอยู่กลางน้ำ แล้วก็มีอายุที่เก่าแก่มานานนะคะ พระพุทธรูปที่อยู่ด้านในโบสถ์นะคะ จะเป็นปางเลไล เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ ตกใจเมิด นี่ไงเราถึงแล้วโบสถ์กลางน้ำ เขาเรียกอุโบสถ อุโบสถกลางน้ำเนาะ เอาจริงอันเนี้ยยังดูมีความเป็นธรรมชาติอะไม่เหมือนอยู่ในตัวเมืองเลยทุกคน เหมือนเราออกมาแบบนอกอำเภอเมืองแล้วอะพวกต่างอำเภอเลยอะ เงียบสงบนะคะ แล้วก็ อุโบสถก็ยังแบบคงความคลาสสิกอะสวยงาม
สวยจริงอันเนี้ย
อันนี้สวยเลยทุกคน ไป เราไปดูข้างใน เขาให้ถอดมาอันนี้ก็ศาลากลางน้ำเนาะ ก็ทำสวยนะนี่เนาะ ไม่เคยมาเลยนี่ก็ครั้งแรกนะที่แฟรงค์มา เคยได้ยินแต่วัดหมื่นไวยวัดหมื่นไวยแต่ว่า
ไม่มีโอกาสได้มานะ
ไม่เคยใช่ ไม่มีโอกาสเข้ามาถึงข้างในนี้ ทางนี้ทางนี้ค่ะ นี่ โบสถ์อุโบสถนี้นะคะ เขาบอกว่ามีอายุ 300 กว่าปีเนาะ สร้างขึ้นในช่วงประมาณพุทธศักราช 2235 แล้วเขาก็มีการบูรณะปรับปรุงภูมิทัศน์อะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้วมาเรื่อยๆเนาะ แต่ก็ยังคงความเก่าไว้อยู่แต่อย่างบางอย่างเนี่ย โอ้ข้างบนอันนี้เป็นไม้เหมือนกันเลย แสดงว่าอุโบสถสมัยก่อนอะทางฝั่งอีสานบ้านเราอะจะต้องเป็นอย่างเงี้ยหมดเลยคือใช้ไม้แผ่นๆใหญ่ๆอะทำเป็นหลังคาทำเป็นแบบประตูทางเข้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ที่วัดใหม่อัมพวันก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน และนี่คืออุโบสถวัดหมื่นไวยค่ะ แต่ดีนะเขาไม่ให้ใส่รองเท้าเข้ามา ก็เดินกันเท้าเปล่าเท้าเปลือยเลย แต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าจะใช่ ไม่ต้องกลัวสกปรก นี่ เขาก็ใช้อิฐศิลาแดงอย่างนี้เนาะ แต่ว่าสมัยก่อนนะคะของคนสมัยก่อนอะ อุโบสถนี้ก็เป็นอุโบสถเล็กๆเหมือนกัน แต่ก็สวย อันนี้สวยเลย อ๋อ เขาทำดีนะ กำลังคิดว่าเมื่อก่อนอะไม่ได้มีลานอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้เขาเพิ่งมาทำหรือเปล่านะ เพราะว่าชื่อค่ะ ที่เขาเรียกกันก็คืออุโบสถกลางน้ำ อุโบสถกลางน้ำเนาะ ก็คือคงเป็นอุโบสถที่อยู่กลางน้ำจริงๆ แต่แฟรงค์เดาว่าตรงเนี้ย ตรงทางเดินพื้นข้างๆรอบๆอ่ะ เขาน่าจะมาทำเพิ่ม เราไหว้พระขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดู เหมือนเขาน่าจะมีให้อาหารปลาเนาะ ตรงบ่อน้ำนี่น่ะ เราไปดูซิ ทำบุญแล้วก็ทำทาน รับวันขึ้นปีใหม่ซะหน่อยนะคะ จะได้ครบรส ร่ำรวย เฮงๆ ปังๆจ้ะ นี่ไง ตู้รับบริจาคดอกไม้ธูปเทียนอาหารปลานะคะ
อ๋อที่เดียวจบ
เขาก็จะเขียนบอกว่าถ้าคุณจะให้อาหารปลาก็คือเนี่ย 10 บาท แต่ถ้าจะบูชาดอกไม้ธูปเทียนก็ 20 บาท แล้วก็หย่อนกล่องไปเลย มีปลา อุ้ยปลายังใหญ่เลยทุกคน ปลาตัวยังใหญ่เลยเนี่ยน่ะ มีปลาคาร์ฟด้วย มีหลายชนิดรวมอยู่ในบ่อเดียวกันจ้ะ มีเต่า มีเต่าอะไร โอ้โห เดี๋ยวก่อนที่จะไปที่ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งพักหาเครื่องดื่มเย็นๆดื่มกันก่อนดีกว่าเนาะ ไปจ้า ตอนนี้เราเปลี่ยนใจแล้วนะคะ เพราะว่าเราอยากจะมาดูมุมเมืองโคราชในมุมมอง 360 องศาเนาะ ตอนนี้แฟรงค์อยู่ที่ห้าง Terminal 21 เพราะว่าจะมาดูวิวที่ตึก Skydeck Tower นะคะ เป็นตึกหอคอยที่สูงที่สุดในโคราชนี่แหละเนาะ สูงสุดแล้วก็น่าจะเป็นลำดับต้นๆเลยมั้งเนาะของภาคอีสาน เขาจะเป็นตึกหอคอยสูงๆนะคะ แล้วก็วิวเห็นได้ 360 องศาเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะจ๊ะเราต้องเข้ามาในห้างเทอร์มินอลก่อนนะ แล้วก็บันไดเลื่อนขึ้นไปเพื่อที่จะไปต่อลิฟต์ใช่ไหมคะ มันเป็นตึกติดกันป้าหรือว่ายังไงนะ
ใช่ มันเป็นตึกที่อยู่ในตึก
อ๋อ มันเป็นหอคอยที่อยู่ในห้างอ่ะทุกคน เป็นหอคอยที่อยู่ในห้างเทอร์มินอลนั่นแหละ ขึ้นไปอีกเนาะ
ใช่
เราขึ้นบันไดเลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงชั้น 5 หรือว่าชั้นโรงหนังเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาต่อนี่ต่อลิฟท์ที่สกายเด็ค โอ้ นี่ไง เขามีบอกหมดเลยว่าหออะไรสูงเท่าไหร่ นี่ ที่สูงที่สุดรู้สึกจะเป็น
ไม่บอก
เอาดีๆ หอคอยบรรหารกับหอคอยสกายเด็กอะที่เนี่ยเท่าๆกันเลยอะค่ะ ดูดิ เขาจะมีบอกหมดเลย
ไม่ได้บอกความสูงอะไรเลยแค่แบบ
หอคอยลำดวน ใช่เขาไม่ได้บอกความสูง
เหมือนโชว์ให้ดูว่าเป็นหอคอย
หอโหวต 101เราขึ้นมาอยู่ด้านบนหอคอยแล้วนะคะ ขึ้นลิฟต์มาเนาะเขาก็จะมีพี่พนักงานนะเขาคอยกดลิฟต์ให้ ก็คือยืนรอหน้าลิฟต์แหละ ลิฟต์มันจะขึ้นลงตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวเราเดินเล่นรอบๆกันไหม พาทุกคนไปดูเมืองนครราชสีมาในแบบ 360 องศากันค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจจะมาที่หอคอยนะคะ ที่เนี่ยเปิดบริการทุกวัน แล้วก็สามารถขึ้นมาใช้บริการได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะทุกคน เลิศอยู่นะ มาดูวิว 360 องศา ของเมืองโคราชบ้านเอง มีกล้องส่องทางไกลด้วยนะคะ ในแต่ละมุม ไปเดี๋ยวเราไปดูกล้องส่องทางไกลกัน อ๋อ ขอบคุณค่ะ เขามีกล้องอย่างเงี้ย กล้องส่องทางไกลให้อะค่ะ รอบเลยเนาะ ทุกจุด ขอบคุณนะคะ ตอนนี้แฟรงค์ลงมาจากตึกสกายเด็กแล้วนะคะ อันนี้คือสวยมากนะทุกคน คืออยากให้ทุกคนมา ใครที่สนใจมาได้นะคะ เพราะว่าฟรีไม่มีค่าบริการ สามารถมาได้ตอนกลางวัน หรือจะมาดูแสงตอนกลางคืน หรือจะมาดูช่วงพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ย มาได้หมดเลยนะคะ สวยมาก อยู่ที่ห้างเทอร์มินอล21นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปและคลิปปีใหม่ของเราขอฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ Frankky Diary ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ